มาอัปเดตผิวให้ดูค่ะสำหรับการดูแลเกี่ยวกับเรื่องฝ้าตัวเองตลอดระยะเวลา สอง ปีนะคะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Madam ming นะคะ วันนี้มาอัปเดตผิวให้ดูว่า ผิวที่ดิฉันนะคะ วุ่นวายกับเรื่องฝ้าการดูแลฝ้าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฝ้าที่ฉันจางลงแบบเยอะมากๆเพื่อนๆจ๋าฝ้าจางลงเยอะมากๆ ถึงได้ตระหนักถึงว่าอู้ใช้คำว่าตระหนัก ตระหนักถึงว่าผิวเนี่ยดีมากๆเนี่ยเพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้วตอนแรกๆอะทุกคนจะเน้นเรื่องครีมทาฝ้าครีมแก้ฝ้าเราจะใช้อะไรดีถูกปะซึ่งตัวดิฉันเองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่าจะหาทุกอย่างเลยใครโฆษณาครีมทาฝ้าฉันต้องลองฉันต้องใช้ แต่มาสรุปได้ด้วยตัวเองนะคะ กับเคล็ดลับสามเคล็ดลับง่ายๆเลยที่ทำให้ฝ้าดิฉันเนี่ยจางลงนะคะ อันดับหนึ่งเลยที่ดิฉันไม่เคยขาดเรื่องนี้คือความชุ่มชื้นครีมที่ให้ความชุ่มชื้นที่ดิฉันใช้นะคะ ตลอดระยะเวลาการรักษาฝ้าแล้วผิวหน้ารู้สึกเออมันดีขึ้นเลย ก็คือพวกเกี่ยวกับน้ำมันต่างๆนะคะ น้ำมันสกัดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะดิฉันจะนวดหน้านะคะทำกัวซาอ่ะดิฉันทำกัวซาแทบเอาเรียกว่าทุกวันเลยนะคะ จะพูดว่าแทบทุกวันไม่ใช่ว่าทำทุกวันนะคะ กัวซานะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นน้ำมันสกัดจากแครอทจากเยอรมัน แล้วก็อันนี้จะเป็นของไทยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของพินารานะคะ หรือจะเป็นน้ำมันสารสกัดต่างๆ ที่ตัวเองมีที่บ้านนะคะ ที่ฉันจะใช้ก็คือให้ความชุ่มชื้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าผิวโดยเฉพาะเลยนะคะ พอผิวเราดีปุ๊บแล้วฉันกัวซาช่วยตรงที่เป็นฝ้าเนี่ย แกเอ้ยน้ำมันกับแผ่นกัวซามันเหมือนแบบไปกระตุ้นให้ผิวตรงนั้นนะสร้างเซลล์ใหม่แล้วก็ให้ผิวแข็งแรงลดความร้อนของหน้าด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งของฉันคือใช้กัวซากับน้ำมันนะคะ ที่มีความเปลี่ยนแปลงของผิวนะ ข้อที่สองนะคะที่ฉันจะขัดหน้าสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจะใช้ตัวนี้ของเกาหลีเป็นเวชสำอางของเกาหลีนะคะ หรือไม่บางครั้งก็จะใช้มะขามนม แล้วก็น้ำผึ้งเออดิฉันไม่ต้องมีสคริปต์เลยเพราะดิฉันใช้จริงนะคะ ใช้ตัวนี้ขัดผิวนะคะ อันนี้เป็นหลอดที่สองแล้วของเกาหลีหาซื้อได้ในห้างทั่วไปนะคะ เป็นมันเป็นเม็ดบีดเล็กๆนะคะ เนี่ยข้อแรกชุ่มชื้นข้อที่สองขัดผิวนะคะ ขัด คุณมีครีมขัดผิวหรือเม็ดบีดขัดผิวอะไรที่บ้านก็ใช้ตัวนั้นไปเลยนะคะ สัปดาห์หนึ่งพยายามมีระเบียบและวินัยนิดหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งหรือสองครั้งทำให้ได้นะคะ และข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคือทุกครั้งที่ดิฉันแต่งหน้านะคะ ดิฉันก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนครีมบำรุงทุกอย่างดิฉันใช้อ่อนโยนหมดทุกอย่างเลยนะ เห็นไหมจะไม่ได้เกี่ยวกับแบบว่าเร่งความขาวเร็วหรือว่าอะไรนะคะ ดิฉันก็จะใช้ครีมทุกอย่างที่อ่อนโยน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็น primer ของ อะไรเนาะ Bobbi Brown อ่ะนี่ก็ให้ความชุ่มชื้นเป็นวิตามินนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ตัวนี้นะคะของอ่า Eucerin ก็ให้ความชุ่มชื้นตอนกลางคืน แล้วก็ตัวนี้ฮาดานาโบฮาดานาโบมีแทบทุกสีเลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นหมดเลยนะคะสามข้อนี้ฉันไม่เคยขาดเลยหนึ่งน้ำมันสองขัดหน้าสามความชุ่มชื้น และฉันมาสังเกตตัวเองเอาดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็วิตามินนะคะ ที่ตัวเองกินตลอดก็คือวิตามินซีแล้วก็กูต้านะคะ วิตามินซีกับกูต้าดิฉันก็ไม่ได้ขาดเลยนะคะ ผิวมันดีทั้งมือทั้งหน้าคือมันมันไปด้วยกันหมด แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ฉันจะใช้บ้างนะคะ ย้ำก่อนนะจะใช้บ้างอาทิตย์หนึ่งจะมีสักวันหรือสองวันที่ใช้ก็คือครีมทาฝ้าก็ยังอยู่ในโหมดเหมือนเดิมนะคะ ไปดูคลิปเก่าๆได้ฉันก็จะใช้ตัวนี้ของเกาหลีจะใช้เฉพาะจุดตรงฝ้าเท่านั้น นี่ อันนี้จะใช้แบบไม่เยอะมากแล้วบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหรือสองครั้งหรือบางอาทิตย์ก็ไม่ได้ใช้เลยใช้บ้างนะคะ นี่คือพอมารวบรวมตัวเองแล้วเนี่ยที่รู้สึกดีขึ้นเลยก็คือสามเทคนิคนี้จริง ๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้จักฝ้าจริงๆอะฝ้ามันไม่มีทางหายต่อยิ่งคุณรุนแรงกับเขา มันมันเขาเรียกว่าอะไรแรงจนผิวชั้นนอกเนี่ยมันซีดลงมันจางลง แต่พอสักพักหนึ่งผิวตรงนั้นบางโดนแดดอีกมันก็กลับมาดำปึ๊ดอีก แต่ถ้าเราทำผิวตรงนั้นให้มันแข็งแรงแกเอ้ย ผิวมันดีขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลยนะคะ นี่ฉันเอาอัปเดตให้ดูเลยนะคะ ว่าผิวมันเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันจะมีบาง บางทีดิฉันก็ยังสูตรมะนาวฉันก็ใช้อยู่นะ อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยมะนาวแบบแต้มๆบริเวณที่เป็นฝ้าแล้วก็ล้างออกเหมือนผลัดเซลล์ผิวไปด้วยในตัวนะคะอ่ะหวังว่าในคลิปนี้นะคะที่ฉันสรุปไว้เรียบร้อยดิฉันใช้จริงทุกตัวนะคะ ที่นำมาบอกให้นะคะ ชุ่มชื้นรักษาให้ดีที่สุด เอาน้ำใต้ชั้นผิวให้อยู่กับหน้าเราให้เยอะที่สุด แล้วคุณจะหน้าดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หรือจะไปติดตามนะคะ วิธีการดูแลผิวของ Madam ming ง่ายๆ ได้ที่เพจกัวซา Madam ming พูดคุยกับ Madam ming ตรงนั้นได้เลยเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะคะ วันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะได้เทคนิคไปใช้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆจะมาบอกกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ